สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ มาอยู่กันในคลิปแนวทางเยอรมันนะครับ ประจำค่ำคืนวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง นะครับ มาส่งท้ายกันเนาะสำหรับสามรัฐที่ผ่านมามีอังกฤษเดินพอใช้ได้กับเขานะครับ นอกนั้นเดสมอลเล่นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ไม่ต้องปั่นไปสามไม่ต้องปั่นสามรัฐไปดาวโจนส์กันเนาะ ก็น่าจะรู้ว่าอยู่ดาวโจนส์เดินมา เดินเดินมาสามวันเจาะมาสองวัน ใครอยากเล่นดาวโจนส์ไปรอนะครับ ไม่ต้องปั่นก็ได้ แต่ถ้าคันไม้คันมือหรือมีทุนเยอะลองเข้ามารับชมรับรับชมรับฟังสามรัฐและก็พิจารณาดูนะครับ ว่าจะเล่นอันไหนดีเนาะ เยอรมันเปิดที่ลบครับ ศูนย์ห้าหนึ่งเก้าศูนย์ ครับ ศูนย์ห้าหนึ่งเก้าศูนย์ เด่นสุดวันนี้หนึ่งครับ เด่นสุดหนึ่งขารุขาวิ่งจัดหนึ่งครับขารุขาวิ่งจัดหนึ่ง ใครชอบแนวทางผมแล้วไม่อยากพลาดครับ กดติดตามไว้ครับ และถ้ามีโฆษณาดูให้ด้วยนะครับผม เยอรมันเยอรมันเยอรมันปิดที่สองทุ่มห้าสิบเอ้ยขอประทานโทษครับสี่ทุ่มห้าสิบโดยประมาณครับ เก้าหนึ่งห้าศูนย์ สี่หนึ่งศูนย์ศูนย์ หกหนึ่ง ศูนย์หนึ่ง ร้อยมาศูนย์ครับร้อยมาศูนย์ ศูนย์เก้าหนึ่ง ศูนย์สี่หนึ่ง ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งหนึ่ง ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ศูนย์ห้าศูนย์ ศูนย์ห้าห้า ครับ ก็ได้ประมาณนี้สำหรับหุ้นเยอรมันเนาะ ฝากไว้ในใจเธอแล้วกันครับ เดี๋ยวเจอที่วันจันทร์เนาะ เดี๋ยวเจอที่ดาวโจนส์ครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับ ชอบอันไหนเล่นอันนั้นนะครับ ชอบตามไม่ชอบผ่านครับ พิจารณาดีๆก่อนตามครับรวยๆทุกท่านครับผม เจอที่วันจันทร์ครับ สวัสดีครับผม